เฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยได้บักซ่อนได้บักซ่อน
โอ้หมาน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 แล้วหมาน
พาเด็กหน่อยมาใส่เบ็ดทุ่งนา
พี่ดิ๊กคนละตัว
มันจะมุดเข้า
ได้แล้วตัว
นี่ วันนี้เราจะใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับ
สวัสดีครับ โดมออนซอนเดย์นะครับพาเด็กหน่อยมาใส่เบ็ดหาประสบการณ์นะครับ ไปครับไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิเป็นยังไงครับพี่น้อง ไปครับ
มาลุ้นไปด้วยกันกับพวกผมนะครับ
หลังแรก เอาว่าถือเบ็ด พนักงานถือเบ็ดอย่างเดียว เอ้ยยังกัดวะ
ได้ยัง
โอ้เก่งแต่ว่า นี่แหละอ้าวได้เลยเอาเสียบเลย หลังจากเกี่ยวเหยื่อเสร็จ ก็ให้เด็กๆปักเบ็ด นะตามหมายที่คิดว่าสิได้ปลานะครับ พ่อกับปักคือกันกันดำก็ยืนเบิงเจ็บดิบก็ลุ่นไปกับพ่อเจ็บดิบกับปักนะครับ แม่เพิ่นก็อยากเสียบเบ็ด เพิ่นก็ปักเบ็ดเกี่ยวเหยื่อสอนลูกไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกนะครับ ยามมื้อแลงลงทงลงทาหาปลานะครับ เดี๋ยว ไปดูคันโน้นเนี่ยมันติดไหมอันนี้มันไม่ติดแล้ว
พ่อแม่ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยได้บักซ่อนได้บักซ่อน
ได้ไอ้ชั่นแล้วลูก
ได้บักซ่อนเลยประสบความสำเร็จแล้ว
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กไหนโชว์โชว์โชว์
โอ้โหเดี๋ยวพ่อคอหน่อยนะครับ
โอ้ยไม่เล็กหรอก
เดี๋ยวพ่อสิปลดเดี๋ยวพ่อสิปลด
ไหนพ่อปลดให้รอแป๊บ ยังมีชีวิตอยู่
อ้าววิชาหากิน
เซียนเบ็ด
หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับ วิชาของดิบ ในโชว์นะครับโชว์อีกรอบหนึ่งครับปลาคอนะครับ
ดีฟเทวดาดีฟเทวดา
นี่โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยใจเย็นๆดิ บ่ได้เอาคูมาครับใส่ถุง
นึกว่าจะสิบ่ได้เนาะ
เพราะว่าฝนมันตก
ฝนตก
ออกมายามสายครับ
เมื่อคืนกับบ่ได้ มายาม
ไม่ได้มายาม
อันนี้มันได้ ที่นาของใคร
มาผม
นาปู่แอดอ้าวหนึ่งแต้มถือดีๆ
หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวพ่อเก็บเบ็ดให้
กำไว้แบบนั้นนะ
ไป
ไปต่อ
แต้มต่อไป
แต้มต่อ
พูดเลยมาอยู่กับเจ๊บิ๊ก
หลังไหน
ไม่รู้
มองดู
ไม่งานหลังนี้
หลังนี้ เกี่ยวหญ้าหรือเปล่า เอ้ยอ้าว
หล่อน
ไส้เดือนยังเหลือเหรอ
ไม่เหลือ
โอเควางไว้ให้พ่อมาเก็บ
หลังต่อไป นู่น
นู่นไงนู่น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 ข้างหน้า เห็นไหมเอาฝั่งไหนสองฝั่งเลย ฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้ ถอดก่อนถอดก่อน
ถอดไม่ได้ถอดไม่ออก
แน่นเหรอ เกี่ยวหญ้าอีกแล้วเหรอ เอาเกี่ยวหญ้าก็ตั้งไว้
ตั้งไม่ได้ด้วย
เออเอาไว้อย่างนั้นแหละ
มันไม่ได้
นี่ไง
ทางนี้ต่อ อี
อะไร
จะปลาไหล
<laughs> ไม่ใช่ปลาไหล หญ้า ไป
อะไร ตรงนี้โล่งมาก
ปลาไหลไฟฟ้าเหรอ
อะไรยาก อย่า นี่
ยายละ ปลากินหมดเลยเหยื่อ
ไม่ปลาก็ปู ไม่ปูก็หอย
หมดยัง
ไม่เลย หลังนี่
นี่ไงเดินเลยไปทำไมล่ะ
ฮะ
นี่ไง
เนี่ย
โดนหญ้าอีกแล้วเหรอ ลองมันดีด
เอาไหมเนี่ย
ปักไว้ <laughs> เสียบไว้ ตั้งไว้
มัน
ไป
ต่อเลย โอ้โห
อะไรอ่ะ
เยอะมาก
หญ้า
เยอะ
สวยอยู่เนาะ
สวยอยู่
นี่ไงเดินเลยอีกแล้ว ถอนออก ถอนไปข้างหน้า ดึงไปข้างหน้าดิ ระวังมันดีด อย่าดึงแรงแบบนั้นแมว
งาน น้ำเข้า ไม่รู้จะมีอยู่ไหม หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วใช่ไหม
นั่น
ถึง10หลังไหมอ่ะ
นั่น ดูตัวเต็มเลย
ปะ
ตัวเต็มเลย
ไม่มีแล้วใช่ไหม
แม่ดูดิ
อืม ต้นหญ้า
หมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยจะหนี
หมานแห้งหมานแห้ง
เอาถุงมาลูกเอาถุงมา
เอาถุงมาให้พ่อแล้วลูก
โอ้ย เอาบักสันนี่บักสันนี่
นี่เลยได้ไหม
มันมืดขึ้นมาจากน้าครับพี่น้อง
โอ้
โอ้ยประมาณโลประมาณโลได้นี่
หมานเนี่ย โลหนึ่งโอ้หมาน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 แล้วหมาน
จะหนี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่กลางทางเลยมันมืดขึ้นมาจากนา
เสียวัดกลับบ้านเอ้า
ตกใต้นะ
โอ้ยของมันนี่เหรอมันนี่
ได้กินบ่เนาะได้กินบ่เนาะ
เอาถุงมาเอาถุงมาลูก เอาแกถุงมาลูก ปิดคลิปแล้วไหม
ยังถ่ายอยู่
เดี๋ยว
เขาใส่กับแม่นะ
นี่ปลาเบ็ด อันนี้ปลาบืน
วัดปลาก็ปลาบืน
เมื่อ
วันนี้ปลาเบ็ด
สิใส่ที่หอยอันนี้เลย
นี่ปลาบืน
หอยเงือก
โอ้ย ใจ
หอยเงือกบ่ เอาหอยเงือกเอา
มันจะกัดเขาบ่ล่ะ
กัดได้เหรอ
กัดดิ
มันมีฟันนั่นน่ะปลาช่อนน่ะ
ฟันคมด้วยนะ เอ้ย
เย้ ปฏิหารย์
ปาฏิหาริย์
มีจริง
เขาเรียกว่าโชคหมาน
เบรกรถจนว่าเกือบล้ม
เบรกรถจนหัวสัก แม่เห็นก่อนนะนี่
ไม่เดี๋ยวดิจะได้เห็นพร้อมแม่ตอนแม่เฮ้ยจะได้ก็เห็นมันนอนอยู่ มันขึ้นมาได้ไง
พ่อเห็นทีหลังพ่อก็เบรกรถ
จะได้ว่ามันกระโดดขึ้นมาเนี่ยอู้ฟันมัน
โอ้พี่จับดิบได้กินต้มปลาค่อใหญ่
พี่น้องเอ้ย
มาครั้งนี้อันนี้ปลาบืนอันนี้ปลาเบ็ด
<laughs> ไหนปลาเบ็ด
นี่ปลาเบ็ด
เออปลาเบ็ด
นี่ปลาบืน
เออดีปลาเบ็ด
เอ้ยเอา ได้การละ ได้การแล้วเดี๋ยวที่ล่างออกก่อน
เกลือกินดินออกหลอกโอ้ยสิรู้เสนามบ่ล่ะ
บ่รุดบ่รุด
เอา
โอ้มันมานอนอยู่ตรงเนี้ย
ล้างออก
โอ้ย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 
ได้บ่
ล่างบ่ได้ล่างบ่ได้
เอามาใส่
ได้บ่ได้บ่ล่างได้บ่
ได้
เอาตาน้ำขึ้นมาดีกว่า
หลุดแน่ถ้าล้างถ้าจุ่ม
เอาปิดคลิปเนาะ
จุ่มน้ำมันหลุด
กูอยากมันกัดขาด
เออ
เอาพี่น้อง
โอ้ย
โลหนึ่งโลหนึ่ง ใส่เบ็ดบ่หมัน
หมานปลาบืน
ปลาหมานปลาบืน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ
โอเคโอเค